สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขออนุญาตรีวิว ขายสินค้านะครับ อันนี้เป็นสินค้ารุ่นเล็ก เป็น มีดแลมโบ้ครับแลมโบ้รุ่นเล็กครับ สองเล่มครับ สวยงามครับ คม คมยาวเก้านิ้วนะครับเลขสวยนะครับเลขเป็นมงคลนะครับเลขเก้านะครับ ด้าม ด้ามจะยาวหกนิ้วเป๊ะด้ามแก่นไม้พยุงเลยนะครับ ไม้พยุงดำ สวยงาม สันหนาห้ามิลครับ สันหนาห้ามิลนะครับ <coughs> ท่านใดสนใจ เดี๋ยวจะลงเบอร์โทร ลงราคาให้นะครับอันนี้มาดูรีวิวก่อนครับ ครับ ครับคมครับ สันหนาห้ามิลครับ คมยาว เก้านิ้วครับ กว้างสองนิ้วเป๊ะนะครับกว้างสองนิ้วเป๊ะแลมโบ้ครับรุ่นเล็ก ด้ามเป็นด้ามไม้พยุงแก่นแก่นไม้พยุงดำนะครับมีสองเล่ม ท่านใดสนใจ โทรมานะครับ สินค้ามีจำกัดครับหมดแล้วก็หมดเลย มีสองเล่มครับ ครับ สินค้าทำขึ้นจากเหล็กแหนบนะครับซุปแข็งเราซุปแข็งแข็งน้ำมันนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรา ครับ ดูคมครับ รุ่นเล็กครับแต่ทำ ต่อไม้ไผ่แห้งครับ ครับ สินค้าเรามีจำนวนจำกัดนะครับ หลังจากฟันโตไม้ไผ่แห้งขาดแล้วครับมาดูโคมครับ ยังเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม มีฝัก มีฝักท่อ พี วี ซี ให้นะครับแถมไม่ฟรีครับ ด้ามแก่นไม้พยุงนะครับสองเล่ม เดี๋ยวเราจะลงราคา ให้นะครับพร้อมส่งครับมีบริการเก็บปลายทางครับ ด้ามไม้พยุงแก่นไม้พยุงครับ ไม้เป็นไม้หายากนะครับ ครับมีฝัก แถมให้ ท่านใดสนใจ เล่มที่สองก็เหมือนกันครับยาวเท่ากันคมเท่ากันครับ สินค้าเรามาตรฐานครับไม่ต้อง ครับ สองเล่มครับ แก่นไม้พยุงครับ เดี๋ยวจะลงราคาลงเบอร์โทรให้ครับท่านใดสนใจ โทรมาครับมีบริการเก็บปลายทางขอบคุณครับ